สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ส้มจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ซึ่งทำให้หน้าของส้มเนี่ยขาวเนียนกระจ่างใสแบบนี้นะคะ และแต่งหน้าติดทนด้วยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
นั่นก็คือมาส์กของนางละเวงค่ะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะทำให้หน้าของส้มเนี่ยแต่งหน้าติดทนนะคะ แล้วก็กระจ่างใสค่ะ ช่วยลดรอยสิวนะคะ เติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
นี่ส้มก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะเคล็ดลับของส้มนะคะ ที่ทุกวันเนี่ยขาดไม่ได้เลยต้องมาส์กก่อนนอนทุกวันเลยนะคะ นั่นก็คือนางละเวงค่ะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมเกาหลีนะคะ เป็นไฮโดรเจลค่ะ โดยการนำเนื้อเซรั่มนะคะ มาอยู่ในรูปแบบมาส์กเราสามารถมาส์กแล้วก็แต่งหน้าทับได้เลยนะคะ ไม่เหนียวแล้วก็จะบอกว่าไม่ต้องล้างออกเลยนะคะ ง่ายสบายมากๆเลยทุกคนนี่เดี๋ยวส้มก็จะ มามาร์กหน้านะคะ ให้ทุกคนดูเลยว่า คือมันง่ายมากอะทุกคน มันเป็นการบำรุงที่แบบดีจริงๆ อันนี้พอแกะออกมานะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ แล้วจะบอกว่าของเขาอะเป็นเนื้อที่แบบเวลามาร์กนะ รู้สึกแบบผ่อนคลายมากเลยอะนี่เห็นไหม เป็นไฮโดรเจลทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะมาร์กด้านบนก่อนเนาะ นี่ ทุกคนแล้วมันแบบมันผ่อนคลายมากเลยอ่ะ นี่นะคะ แล้วส้มก็จะมาร์กด้านล่างนะคะ นี่เลยนี่จะบอกว่าอันเนี้ยมีส่วนผสมของรากโสมแดงนะคะ เมือกหอยทาก สารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็อีกหลายๆตัวเลยคือดีมากอะทุกคน นี่เห็นไหม อย่างเงี้ย แล้วก็มาอย่างงี้นะคะ เอาไว้ 20-30 นาทีนะคะ แล้วเราก็เอาแผ่นมาร์กออก แล้วเราก็นวดคลึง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 นะคะ ให้เนื้อเซรั่มนะคะ เข้าไปในผิวของเราค่ะ นี่ไงทุกคน จะบอกว่ามาประจำทุกวันเลยคือแบบดีมากๆเลยนะคะ มาร์คของนางละเวงนะคะ เป็นนวัตกรรมเกาหลีนะคะ เป็นไฮโดรเจลค่ะ เป็นการนำเนื้อเซรั่มเนี่ยมาอยู่ในรูปแบบมาร์กนะคะ โดยเราอะมาร์กวันละ 15 นะคะ ถึง 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องล้างออกค่ะ หรืออย่างส้มเนี่ย เป็นคนที่แต่งหน้าทุกวันนะคะ ส้มก็มาร์กก่อนแต่งหน้าเลยค่ะ แล้วส้มก็แต่งหน้าต่อเลยนะคะ จะบอกว่ามาร์กของนางละเวงเนี่ยไม่ทำให้หน้านะคะ เหนียวเหนอะหนะซึมง่ายมากๆเลยค่ะ และจะบอกว่ามาร์กของนางละเวงเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะเป็นการเติมวิตามินเข้าผิวค่ะ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
มาส์กของนางละเวงเนี่ยเราสามารถนำเนื้อมาส์กของเขาเนี่ยไปละลายในน้ำอุ่นแล้วเราก็มาทานะคะ ผิวกายของเรานะคะ สามารถทาได้ตั้งแต่หน้ายันร่างกายของเราเลยทุกคนคือเลิศมากๆเลยนะคะ1ซองเนี่ยมาส์กได้ทั้งหน้านะคะ แล้วพอเรามาส์กหน้าเสร็จอ่ะเราไปละลายน้ำอุ่นอ่ะเราก็สามารถเอามาทาตัวได้อีกคุ้มมากเลยนะคะ จะบอกว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะคือ1ทำให้หน้าขาวใสนะคะ แล้วก็2เนี่ยทำให้เติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ลดรอยสิวด้วยค่ะ เดี๋ยวส้มเนี่ยจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ที่แคปชั่นนะคะ ทุกคนจะบอกว่าถ้าทุกคนลองใช้มาส์กของนางละเวงเนี่ยจะบอกว่าไม่มีใครผิดหวังแน่นอนส้ม confirm ค่ะว่าดีจริงๆ